ยังไม่มีแฟนครับ แต่ไม่อยากมีเมียครับ อยากมีผัว
นี่แต่ซันนี่ชอบเธอไง
อะไรนะครับ
ซันนี่ชอบเธอ
อ๋อเหรอก็ยังดี
ครับขอความรู้สึกที่ได้ร่วมแคมเปญของเอสสดที่หน่อย
ความรู้สึกตอนนี้ดีใจมากขอบคุณมากๆเป็นเกียรติมากๆนะครับที่เอสไว้วางใจและให้เรามาอยู่ในแคมเปญวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้สนุกสนานมากเหมือนได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผม ครับผม
ครับ
ติดครับนะครับอาจจะแบบไม่ได้
เล่าบรรยากาศช่วงแข่งเกมเก้าอี้ดนตรีหน่อยครับ
โอ้โหคือตอน brief เนี่ยทุกคนบอกว่าเฮ้ยเราจะเป็นทำงานแบบ feel feel เราไม่เอาอะไรเลยเราจะไม่จริงจังอย่างที่เห็นเลยครับ ทุกคนจริงจังมากแต่ว่าอ๋อเราก็จริงจังเหมือนกันเพราะว่ามีคน tag มาเราจริงจังเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้ลูกทีมเราได้เงิน 20,000 บาทไปแต่วันนี้เราก็ทำสำเร็จเราได้ 20,000 บาทไป ก็ดีใจ
ครับขอเมนูสุดซี้ดที่ทานคู่กับเอสหน่อยครับ
เมนูสุดซี้ดจริงๆเมนูซี้ดหมดครับถ้าทานกับแฟนก็จะซ่า
ว้าว
แต่ไม่มี ก็เลยข่มไปหน่อยแต่ว่าอยู่กับเอสก็ซ่าตลอดอยู่แล้วครับผม
อ่า
ฝากแคมเปญนะครับก็คืออยากจะให้ทุกคนมาลองซ่ามาลองเปิดใจมาลอง awesome กับเอสนะครับผมฝากด้วยครับ
อ่าล่าสุด
ล่าสุด
ล่าสุดคุณเป็น
อุ้ยเอาเลยเหรอแม่หนูเพิ่งฝากเอสเองนะ
เฮ้ย ล่าสุดคุณเป็นพยาบาลดูแลแฟนเป็นไงแฟนคุณไปท่าไหนคะ
คือเราเพิ่งจะเปิดใจคบกันจริงจังอะครับแล้วก็ทางเขาก็อาจจะปักแข็งอยู่อะไรเงี้ยเนาะอันนี้เป็นมโนของเรามโนแจมภาพของเราคือจริงๆแล้วว่าวันนั้นนะเป็นวันที่หนูไปโปรโมทซีรีส์ด้วยกันเลยค่ะคิม
อ่า
แล้วหนูก็ไปถึงก่อนแล้วเขานัดเท่ากันคือนัด8 โมงแล้วก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งเข้ามาเป็นตัวเจก็คือเจพิพัฒน์โทรเข้ามาบอกว่ามึง คือกูอยู่โรงพยาบาลนี่ก็แบบฮะอยู่โรงพยาบาลอะไรอ่ะนางก็บอกว่า กูหมอนรองกระดูกปิ้นหนูก็แบบฮะ เลยแล้วคือวันนี้เป็นวันที่เขาจะต้องแบบ เป็นการโปรโมทเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไปบอกพี่บัวที่เป็นพี่เป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ยพี่บัวเจดไม่ได้มานะทุกคนตกใจว่าเป็นขนาดนั้นเลยหรออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วณตอนนี้ที่อัปเดตล่าสุดนะครับก็คือ ตอนนี้ดีขึ้นแต่ว่ายังปวดอยู่ คือหมายถึงว่าวันนี้ไป check up มาน่าจะปวดอยู่เพราะหนูเพิ่งคุยกันก่อนที่จะมางานนี้เลยอะไรเงี้ยว่าอาการดีขึ้นบอกแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงครับแต่ว่าอาจจะต้องดูอีกทีนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนอยู่ๆแล้วมันปวดมากมันจี๊ดมากอะไรเงี้ยตอนนั้นถามนั่งก็ปวดเหมือนยืนก็ปวดอะไรเงี้ยนอนน่าจะแบบโอเคสุดอะไรเงี้ยครับ
มันรู้
ก็เลย
สาเหตุไหมพี่โม
สาเหตุเห็นตอนนั้นเราคุยกันนะเหมือนประมาณว่าเจดบอกว่าเหมือนก้มลงไปหยิบของแล้วผิดท่าหมายถึงว่าก้มปุ๊บแล้วมันกรึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนแบบ เหมือนมันกลายเป็นนั่นแหละหมอเขาวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นเรื่องการแบบหมอนรองกระดูกเสื่อมแต่ว่าอันนี้ต้อง MRI อีกทีนึงว่ามันเสื่อมยังไงหรือมันเป็นขั้นไหนอะไรเงี้ยอันนี้ต้องรอเจดกับกูใช่
แต่ว่าภาพที่คุณดูแลเขาก็เออ
ใช่ดูแลไม่ด่ากันหนึ่งวันครับปกติจะโดนด่าแล้ววันนั้นเป็นวันที่เจดไม่ด่าหนูเลยเป็น
ดูแล เออ
feel แบบว่าเราก็แบบเป็นแบบ เอาอย่างนี้แล้วกันวันเหมือนพยายามทำตัวเป็นศรีภรรยา
เออ
ซื้อมันเผามาให้กินดูแลหาข้าวเข็นรถพาไปเข้าห้องน้ำเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยเป็นหนูโหมดอะไรเงี้ย ก็ให้เขาเห็นถึงความดีของเราสักนิดนึงก็ยังดี นะครับแต่ก็ยังด่าเราเหมือนเดิม
เออ ก็คือพอหมดวันนั้นก็คือเหมือนเดิม
ก็เราก็ถามไถ่อาการตลอดเพราะเราก็เป็นห่วงเพราะว่าเหมือนเราฟังว่าหมอนรองกระดูกปลิ้นมันก็ดูหนักหน่วงมากอะครับมันหมายถึงว่าเราก็ตกใจว่าเฮ้ยเพื่อนเราจะโอเคขนาดมันถึงว่ามันจะ recovery ได้เป็นยังไงบ้างเพราะงานมันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยโทรหาตลอดแต่ว่า ก็ไม่ค่อยหลับ ส่วนใหญ่ก็จะหลับเพราะว่าทานยาไปในเรื่องจริง
อ๋อโอเคเยอะ
ใช่ ไม่ค่อยจะหลับครับ
อ่า
เรื่องที่อยากรู้เลยอะ ยังไงดีล่ะ
ยังโสดอยู่ครับใช่ยังโสด
โอเคเข้าใจ
อ๋อยังไม่ได้ถามเนาะโอเค
หลายๆคนที่เข้ามาต๊อกยังไงอะคิดยังไงบ้างสาวๆกลายเป็นแบบชอบคุณหมดแล้ว
ผู้หญิงใช่ไหม คือผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมอาจจะไม่รู้ผมเท่ตรงไหนคือทุกคน อายไลเนอร์สักนิดนึงกับแก้มกับปากกับการแบบว่าเราเนาะคือเราอยากจะบอกตรงนี้ว่า คือถ้าเป็นแฟนทางโซเชียลมีเดียได้แบบติดตามทาง TikTok จอยแบบว่าเมนแอลเมนอะไรเงี้ยอ่ะเราจอยแต่ถ้ามาเจอตัวจริงแล้วพี่โน้ตเป็นเมียเป็นหนูเป็นเมียให้หน่อยเป็นเมียหนูก็ได้หรือหนูเป็นผัวพี่ก็ได้รบกวนนะครับคือเราแบบ อยากมีผัว มากๆเลยครับตอนนี้คือ ใจหนึ่งคือแบบ คือเราอยากจะทำคอนเทนต์กับแฟนเห็นเพื่อนเราทำคอนเทนต์กับแฟนหลายๆคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยเราอยากมีคอนเทนต์กับแฟนบ้างไม่ได้อยากเป็นไอดอลของการเป็นไปครับเมียครับ
เออมีเยอะไหมที่เข้ามาพี่นนท์มาเป็นผัวหนูหน่อยอ่ะ
ช่วงนี้ ต้องบอกว่าเยอะมากทั้งในโซเชียลมีเดียแล้วเวลาเราออกกองเราไปงานอีเวนต์หรือไปต่างๆอะไรเงี้ยช่วงนี้เยอะมากจริงผมก็งงเหมือนกันนะครับว่า ผมเท่ตรงไหน ครับยังถามย้ำอยู่
หรือช่วงนี้เราเป็นชายแท้บ่อย
ใช่
เออ
เพราะเราก็ชอบทำคอนเทนต์ชายแท้ไง
จริงๆคอนเทนต์ชายแท้เหมือนเรารู้สึกว่า พอเขาแซวเรามาหนักๆอ่ะเราก็เลยอยากจะแบบเอาลองดูซิว่ามันยังได้อยู่ไหมแล้ววันนั้นลงคลิปไปตื่นเช้ามาคนดู2 ล้านแล้วแบบ เฮ้ยเขาชอบ ตุ๊ดแอปหรอแบบเราแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่
แต่เธอลองเปิดใจได้นะเพราะว่าล่าสุด
ฉันไม่เปิดใจครับ
เอาเดี๋ยวนะเธอตัดเลยเหรอเธอตัดตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ตัดความสัมพันธ์เลยดีกว่า
เออ
อย่าให้มันเกินกว่านี้นะครับแต่ว่าน่ารักทุกคนน่ารักมากเหมือนทุกคนเข้ามาจอยแล้วทุกคนก็เหมือนแบบว่าพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์แล้วคือณปัจจุบันนี้นะครับ ในขณะที่เราสัมภาษณ์สื่อแบบเยอะแยะมากมายหมายถึงว่าเราคิดว่าเราเป็นดาราแล้วนะครับคนยังทักชื่อนนทนนท์อยู่เลย นะครับคือสงสารคุณนนทนนท์มากเมื่อกี้ทางทีมงานบีบงานยังเดี๋ยวคุณนนทนนท์ขึ้นไม่ใช่นะครับ อินทนนท์นะครับยังหลายคนยังจำผิดอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วย
ไม่คิดว่าเราเป็นไทยนิยมของ สาวตอนนี้บ้างเหรอ
พี่ว่าไงอ่ะหนูเป็นไทยนิยมปะล่ะ
ได้อยู่นะช่วงนี้ไทยเธอมาแรง
ช่วงนี้เหรอครับ คือล่าสุดกลับบ้านไปหายายยายบอกว่าให้แต่งงานกับใบเฟิร์น
อ่ะ
อุ้ยเออนี่ไง
คิดบ้างไหมคิดบ้างไหมผู้หญิงคนแรกจะเป็นไปได้
นี่ไง มันได้เลยไง
คือเราเป็นเพื่อนกันมานานมากจนเราแบบคือเรามองหน้าเรารู้กันแล้วว่ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ
มันมองตาแล้วรู้ใจไง
อ่ะต่างคน
ก็ได้ก็เดี๋ยวแต่งเลยก็กันทั้งนั้น
ก็ต่างคนต่างโสดไงเห็นไหม
แต่ก็ต่างโสดแต่ว่า ยังย้ำอยู่ว่าผมชอบผู้ชายบ่ได้ชอบไม่ยิงแล้วก็คือยายอ่ะเขาฝังใจว่าตอนนั้นไปเฟิร์นมางานบวชที่เชียงรายบวชเชียงรายไงแล้วเหมือนเขาบอกว่าไม่ยิงคนนี้งามเนาะแล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนเราเป็นดาราเขาดังมากเลยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เขาก็ยังดังอยู่ยายบอกเออหาคนใหม่เตอะเอาเป็นไม่ยิงเนอะ
อ่า
<laughs> อยู่อย่างนั้น ครับก็
คือยายก็ยังย้ำอยู่
ยังย้ำอยู่แต่ว่าฝากถึงยายเนอะถ้าดูบ่ดูก็บ่ว่ากันแต่ว่า ยังไม่ผัว
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากถึงคนที่แอบรักเราหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ฝากทุกคนที่แอบรักนะครับก็ได้แค่แอบไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่า ตัวจริงก็ตอนนี้ก็ยังดูแลคุณเจตพิพัฒน์อยู่ไปเรื่อยๆครับก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ผู้หญิงเท่าไหร่ครับก็ยังชอบผู้ชายแล้วก็ยังอยากให้มีแฟนตลอดเวลาทุกลมหายใจทุกขณะจิตนะครับตอนนี้ทุกคอนเทนต์ก็ยังเป็นแฟนอยู่แล้วก็อยากมีแฟนตลอดเวลาผู้ชายเข้าได้จริงๆนะครับคือการที่เราแบบว่าคิดว่าเฮ้ยอินทนนท์คุยเก่งอินทนนท์แบบมีมนุษยสัมพันธ์หรืออย่างนั้นอย่างนี้คือเราทำเพื่อคอนเทนต์สุดท้ายแล้วนั้นเรารักแฟนแล้วเราจะดูแลแฟนเรามีประกันสังคมให้แฟนเรามีในส่วนของบ้านตอนนี้บ้านแล้วก็มีทีวี77นิ้วมีเตียงอันนุ่มมากแล้วก็เรามีประกันสุขภาพตอนนี้คือเข้ามาอยู่ได้เลยแค่แพ็คกระเป๋ามานะครับอินทนนท์ยังโสดอยู่มาจีบกันได้นะครับผม
นี่คือบอกคนแอบรักคือขายของวะ
พี่เอาไปลงให้หนูด้วยนะ
แล้วเธออยากได้ผู้แบบไหนอ่ะเธออยากได้ผู้แบบไหน
พี่ฮะ อยากได้พูดแบบไหน คือตอนเมื่อก่อนเคยคิดว่าอยากได้นั่นแบบนี้ตอนนี้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> จีบได้หมดเลย นะครับ
ใครบ้านแดงก็ได้
ได้หมดขอบพระคุณนะ